สวัสดีค่ะเด็กๆ
สวัสดีค่ะเด็กๆ
วันนี้มาพบกับครูก๊อฟและ
คุณครูประทีปค่ะ
ในกิจกรรมคณิตคิดสน
คิดสนุ
ุ
ก
ก เด็กๆคะวันนี้อากาศดีมากๆเลยค่ะ เหมาะกับการออกกำลังกายมากเลย เรามาออกกำลังกายกันดีกว่าค่ะ
ครูทิพย์อยากชวนเด็กๆไปเล่นฟุตบอลนะคะ แต่เอ๊ะไม่รู้ว่าฟุตบอลเนี่ยจะมีพอเด็กๆหรือเปล่า เดี๋ยวเรามานับลูกฟุตบอลกันก่อนนะคะ เด็กๆ มาช่วยคุณครูเตะลูกบอลสีแดงให้เข้าประตูหน่อยนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ว้าว เก่งมากเลยค่ะ ต่อไปมาเตะลูกบอลสีเหลืองบ้างนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ เยี่ยมเลยค่ะ เลขห้ามากกว่าเลขสี่อยู่หนึ่งค่ะ เด็กๆ ลูกบาสเกตบอลเต็มสนามไปหมดเลย มาช่วยคุณครูเก็บลูกบาสเกตบอลใส่ตะกร้าหน่อยนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ตะกร้าใบแรกเต็มแล้ว เก็บใส่ตะกร้าใบที่สองกันนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เลขเจ็ดมากกว่าเลขหกอยู่หนึ่งค่ะ เลขเจ็ดมากกว่าเลขหกอยู่หนึ่งค่ะ
เก็บลูกบอลกันเหนื่อยเลยใช่ไหมคะเด็กๆ
ใช่แล้วค่ะครูทิพย์ขอตัวไปดื่มน้ำก่อนนะคะเด็กๆมาดื่มน้ำกับครูทิพย์ไหมคะครูทิพย์นะมีทั้งน้ำเปล่าแล้วก็น้ำส้มด้วยค่ะ
ครูทิพย์คะแต่น้ำเปล่าและน้ำส้มวางปะปนกันไปหมดเลยนะคะเด็กๆมาช่วยครูก๊อฟแยกหน่อยค่ะ
เดี๋ยวเรามานับน้ำเปล่ากันก่อนนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด
มานับน้ำส้มกันบ้างค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด
แปดมากกว่าเจ็ดอยู่หนึ่งค่ะ
มาสิเธอมาเรียนรู้กัน เรียนรู้กันมาเรียนรู้กัน มาสิเธอมาเรียนรู้กัน มาเปรียบเทียบเลขกัน ถ้ามีตัวเลขอยู่แค่สองตัว แค่สองตัวมีแค่สองตัว นั่นก็คือเลขสามและเลขสอง สามมากกว่าอยู่หนึ่ง มาสิเธอมาเรียนรู้กัน เรียนรู้กันมาเรียนรู้กัน มาสิเธอมาเรียนรู้กัน มาเปรียบเทียบเลขกัน ถ้ามีตัวเลขอยู่แค่สองตัว แค่สองตัวมีแค่สองตัว นั่นก็คือเลขหกและเลขห้า หกมากกว่าอยู่หนึ่ง มาสิเธอมาเรียนรู้กัน เรียนรู้กันมาเรียนรู้กัน มาสิเธอมาเรียนรู้กัน มาเปรียบเทียบเลขกัน ถ้ามีตัวเลขอยู่แค่สองตัว แค่สองตัวมีแค่สองตัว นั่นก็คือเลขสิบและเลขเก้า สิบมากกว่าอยู่หนึ่ง
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆแค่ขยับก็เป็นการออกกำลังกายกันแล้วนะคะการออกกำลังกายทำให้ร่างกายของเราแข็งแรงค่ะ
วันนี้เราได้ออกกำลังกายแล้วเรายังได้เรียนรู้การเปรียบเทียบจำนวนที่มากกว่าอยู่หนึ่งกันด้วยนะคะ
แต่สำหรับวันนี้ครูก๊อฟและคุณครูทีพต้องขอตัวไปออกกำลังกายก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ